แบรนด์ Tippy Tippy เป็นแบรนด์ที่ทุกคนมี perception นะคะว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแฟชั่น แล้วก็เป็นจิวเวลรี่ที่มันถูกดีไซน์จากทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเรื่องสีสัน เรื่องแบบเรื่องสไตล์นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่มี limit ในความคิด หรือในการที่ mix and match ในเรื่องการใช้สีที่เป็นการกล้าใช้สีทุกชนิด ที่เกิดขึ้นมา แบรนด์เราก็เหมือนกับมีเอกลักษณ์ที่เป็นเฉพาะตัวจริงๆ แล้วก็โดยเฉพาะการผสมผสานกับเทคนิคในโบราณ แต่ว่า ทำกลับมาในรูปแบบที่ทันสมัยค่ะ ตอนที่ AP ให้โจทย์มาว่าต้องดีไซน์จิวเวลรี่ให้ match กับ character กับไลฟ์สไตล์ของ ตัวคอนโดมิเนียม RHYTHM เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า เอ๊ะ จะทำไงที่จะทำจิวเวลรี่แล้วทำให้ match กับ คอนโดมิเนียม ซึ่งมันเหมือนกับเป็นเรื่องคนละเรื่อง แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ ก็เพราะว่า ดูเหมือนจะยากนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ยาก เพราะว่า RHYTHM เองเนี่ย มี unique แล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องสไตล์ และสิ่งสำคัญก็คือว่าตัว RHYTHM เนี่ยเป็นโปรเจกต์หลังจากที่เรา study ดูรายละเอียดกับทีมงานนะคะ RHYTHM เป็นการผสานที่ลงตัวระหว่างฟอร์มกับฟังก์ชัน ก็คือหลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นพวก property ที่ฟอร์มสวยแต่ไม่ฟังก์ชันอยู่จริง อาจจะไม่สะดวก หรือหลาย ๆ ที่ที่ฟังก์ชันได้แต่ว่า ฟอร์ม ไม่สวยนะคะมันเหมือนกับสองอย่างนี้ในโลกนี้มันไม่ไปด้วยกันนะคะ ในโลกนี้ทุก ๆ เรื่องเลยนะคะ ฟอร์มกับฟังก์ชันมันมักไม่ไปด้วยกัน แต่พอเห็น RHYTHM แล้วเนี่ยมันเป็นความลงตัวอย่างลงตัวจริง ๆ ก็เลยทำให้โจทย์เราง่าย เพราะว่ามา match กับ สไตล์ของการดีไซน์จิวเวลรี่ของเราด้วย เพราะว่าจิวเวลรี่ของเราเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าฟอร์มสวยอย่างเดียว แต่ต้องฟังก์ชันด้วยเช่นกัน แล้วก็ mix and match ได้ คือปรับเปลี่ยนได้ต่างๆ แล้วก็อย่างที่เรามาดูตัวโครงการเนี่ยนะคะ ตัว RHYTHM เองเนี่ย เดินเข้าห้อง รับแขก แล้วสามารถเข้าห้องน้ำในขณะเดียวกันก็คือจากห้องนอน access ห้องน้ำได้ก็แล้วห้องน้ำเป็นอะไรที่แบบใน unit เล็กแต่มีห้องน้ำที่โก้ แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ double function อะไรเงี้ยนะคะ ก็จับจุดประเด็นพวกนี้ออกมา แล้วเราก็ทำงานจิวเวลรี่ออกมาที่ เป็น double access เหมือนกัน ก็คือใช้ เป็นสร้อยคอได้หรือว่าปรับเปลี่ยนจากสร้อยคอมาทำเข็มขัดได้ แล้วก็เป็นจิวเวลรี่ที่มีความ unique มากคือที่ไม่ได้เห็นงานของ Tippy Tippy แบบนี้ ในร้านของเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพราะว่าเราทำอันนี้เราทำจากโจทย์ของ RHYTHM จริง ๆ แล้วก็ทำด้วยการดีไซน์ผสานของไลฟ์สไตล์ของฟังก์ชันของ RHYTHM กับจิวเวลรี่เพราะฉะนั้นเนี่ย mix and match เราเอาด้วยการใช้พลอยสี amethyst สีม่วง แล้วก็ใช้ sapphire นะคะบวกกับงานลงยา แล้วก็ใช้ silver sterling แท้ ต่างๆ ที่มันลงตัวคือเป็น fine jewelry ที่ดีไซน์ออกมาแล้วมีความสนุก แล้วก็ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่เหมือนแม้กระทั่ง Tippy Tippy เองในคือมีความเป็น Tippy Tippy แต่ไม่เหมือน Tippy Tippy ที่จำหน่ายให้คนทั่วไปอะนะคะ ทีมดีไซเนอร์เองก็เราก็ถือว่าดีไซน์งานที่สวยออกมาจากหัวใจเราจริง ๆ แล้วก็เป็นงานที่มีค่า เพราะว่างานของเราเป็น fine jewelry อย่างที่เรียนแล้วอย่างที่แจ้งมาแล้วก็ มันเป็นงานพลอยแท้ๆ มันเป็น silver ที่มันมีราคาของเขา เมื่อผสานกับการดีไซน์ปุ๊บเนี่ย มันเป็นความลงตัวนะคะ ที่อยากให้ ท่านใดก็ตามที่ได้รับไปอยากให้ มีความภูมิใจกับเขา การดูแล fine jewelry ก็คงเหมือนกับทั่วๆไปนะคะ ก็ทำความสะอาดเขานิดนึงจัดวางเขาให้ได้ shape ได้รูปนะคะ ก่อนเก็บเขาเข้าที่อยากมาร่วมงานนี้ด้วยตัวเองอย่างมากเลยค่ะ แต่ต้องขอโทษนะคะที่ยังติด ภารกิจธุระอยู่ที่ต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาชมคอลเลกชันด้วยกันดีกว่านะคะ จาก Fashion Show RHYTHM Collection